สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินทุกคนวันนี้เราจัดส่งกิ่งตอนผักหวานป่ารอบกลางเดือนเมษายนนะ ก็คือเมื่อวานได้ทยอยแจ้งลูกค้าไปแล้วเนาะสำหรับใครที่อยู่ใน เซตนี้บ้างนะ ส่วนจะเป็นเซตอีกเซตหนึ่งจะอยู่หลัง หลังสงกรานต์เนาะน่าจะเป็นช่วงระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมษายนนะทุกคน นั่นคือที่นัดไว้ช่วงสงกรานต์ถึง ก่อนก่อนสิ้นเดือนเนาะคือมีคิวแล้วอีกประมาณสองร้อยกิ่งไหมเออมีคิวแล้วเรียบร้อยนะแต่ถ้าใครสั่งตอนนี้จะเป็นคิวหลังสิ้นเดือนนะหลังสิ้นเดือนถึงกลางพฤษภานั่นแหละจะเป็นเอ่อน่าจะเหลือให้จองอีกประมาณหนึ่งร้อยกิ่งเนาะถ้าจองเข้ามาตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบโอนเงินหรือปลายทางนะทุกคนสามารถสั่งจองได้เหลือที่ว่างประมาณหนึ่งร้อยกิ่งให้หลังสิ้นเดือนถึงกลางพฤษภานะถ้าใครสนใจให้รีบสั่งจองมาเลยก็คือชุดนี้มีเจ้าของหมดแล้วและชุดหลังสงกรานต์ที่จะออกอีกสองร้อยกิ่งก็มีเจ้าของแล้วนะ นอกจากว่า ลูกค้าจะยกเลิกเนาะก็คือรอนานเกินอะไรเงี้ยยกเลิกได้นะทุกคนไม่พร้อมรับ คือปฏิเสธได้เลยหลังเราจะโทรไปแจ้งก่อนแต่อย่า อย่าแบบว่ารับรับแล้วพอส่งไปแล้วไม่รับของอย่างนี้นะทุกคนขอร้องเลยคือมันจะเสียโอกาสท่านอื่นเนาะมันจะเสียโอกาสคิวถัดไปเพราะว่ามีคิวรออยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงก็คือไม่รับก็ไม่เป็นไรก็แค่บอกเราเพราะว่าเราจะโทรไปแจ้งลูกค้าอยู่แล้วว่าเออจะส่งแล้วนะให้ลูกค้ารอรับของเงี้ยถ้าลูกค้าบอกเออไม่พร้อมนะติดธุระนะไปเที่ยวนะอะไรเงี้ยโอเคคือยกเลิกก่อนแล้วค่อยมาสั่งใหม่ก็ได้เนาะเราจะ ยกคิวนั้นให้ลูกค้ารายถัดไปเออไม่ต้องแบบว่าจะรับอยู่แต่พอถึงวันแล้วไม่ว่างรับอย่างง้นอย่างนี้นะทุกคน ที่ให้ปฏิเสธมา มันจะดีกว่าเนาะหนึ่งเลยไม่เสียเวลาทางสวนสองไม่เสียค่าส่งสามไม่เสียกิ่งเนาะเพราะว่ากว่าจะไปกลับมาเป็นสิบวันเออของที่กลับมาเผื่อจะกลับมาถึงเราอ่ะคือเอาบางทีเอามาชำมันก็ไม่รอดแล้วเออมันหลายวันเกินไงอยู่ในกล่องอ่ะ อ่ะถ้าใครสนใจกิ่งละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแบบคลาสไซส์นะทุกคนเราจะปนไปทุกไซส์ในกล่องในชุดนะสองกิ่งก็ช่างเราก็จะปนไป จะไม่แยกไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก ก็คือราคาต่ำสุดของเราอ่ะก็จะเป็นร้อยห้าสิบบาท เนี่ยกิ่งที่ราคาต่ำสุดของเราจะเป็นร้อยห้าสิบบาทเนาะอันเนี้ยสองร้อยแต่เราก็จะปนไปในชุดอะไรประมาณนี้นี่คือนี่คือคำว่าคลาสไซส์ที่พูดถึงนะให้เข้าใจตรงกันอ่ะสำหรับใครที่สนใจก็สอบถามสั่งซื้อมาได้ทุกคน วันนี้หนึ่งร้อย น่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าสิบกว่าๆหนึ่งร้อยห้าสิบกิ่งแต่ก็มีบวกบวกนิดหน่อยอ่ะจัดส่งวันนี้ทุกคนเดี๋ยวส่งเสร็จจะทยอยส่งเลขที่ขนส่งให้ลูกค้าที่แจ้งไปเมื่อวาน